นาทีนี้คุณผู้ชมคะไม่มีใครจะฮอตไปเกินเธอคนนี้อีกแล้วนะคะน้องหมูเด้งนั่นเองนะคะน้องฮิปโปแคระของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะที่ฮอตจนถึงขนาดที่ว่าทางสวนสัตว์เนี่ยจะต้องมีการจัดระเบียบนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมน้องหมูเด้งกันเลยทีเดียวนะคะโดยทางสวนสัตว์ก็ได้มีการจัดระเบียบให้เข้าชมกันรอบละ ห้า นาทีนะคะโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมากันเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเอง แล้วก็เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยได้ชื่นชมน้องหมูเด้งกันอย่างทั่วถึงนั่นเองนะคะซึ่งสำหรับความโด่งดังของน้องหมูเด้งไม่ได้โด่งดังเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะเพราะว่ากระแสความน่ารักเนี่ยกระโดดข้ามไปฝั่งอเมริกานู่นเลยค่ะโดยมีการนำเสนอข่าวน้องหมูเด้งในหน้าสื่อของอเมริกาหลายสื่อด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการปรากฏตัวบนหน้าจอของสนามฟุตบอลในมิชิแกนนะคะรวมไปถึงกลายเป็นมีมของเหล่าทีมอเมริกันฟุตบอลอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมไม่เพียงเท่านั้นนะคะก็ยังไปปรากฏอยู่ใน Account Official อย่าง Windows นะคะแล้วก็หลายๆ Account ที่เกาะกระแสน้องหมูเด้งเหมือนกัน แต่ที่น่าฮือฮาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องหมูเด้งไทยของเราเนี่ยไม่ได้รันวงการแค่วงการกีฬา แต่ว่าน้องเขายังรันไปยังวงการ Make Up Artist ด้วยนะคะ ซึ่ง Make Up Artist ชื่อดังที่มีผู้ติดตามใน TikTok เกือบ สี่ ล้านคนอย่างเมย์แปงก็ยังทำคลิปแต่งหน้านะคะ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากน้องหมูเด้งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ฮือฮามากในโลกโซเชียลนะ ก็ต้องบอกว่ากระแสโลกโซเชียลในขณะนี้อะไรก็ฉุดน้องหมูเด้งไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่น้องที่โด่งดัง แต่น้องยังพาเพื่อนพ้องฮิปโปของน้องโด่งดังไปด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าน้องเขารันไปทุกวงการทั่วโลกจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยจะไปชมน้องหมูเด้งค่ะคุณผู้ชมก็สามารถไปชมกันได้นะคะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ จังหวัดชลบุรี หรือถ้าไม่สะดวกนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยทางสวนสัตว์เขาก็มีลิงก์ live stream นะคะ สามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของน้องหมูเด้งนะคะ ไปชมน้องหมูเด้งกันได้นะคะ ก็คือเป็นระบบการท่องเที่ยวสวนสัตว์แบบใหม่นะคะคุณผู้ชมที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ซูดิโอ ดอท ไลฟ์ นะคะ ซูก็คือเป็นตัว Z O O แล้วก็ D I O live นั่นเองนะคะ แพลตฟอร์มที่จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปสัมผัสกับบรรยากาศแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของสัตว์ผ่านทางหน้าจอ live stream นั่นเองค่ะ